วัสดีค่ะ มาติดตามนุ้ยสามหกเก้านะคะ ช่อง YouTube ก็มีข่าวตื่นเต้นค่ะ ก็ก่อนอื่นก็ฝากใครสนใจหมวกนะคะ สั่งจองได้ค่ะอตอนนี้ก็มี ซี ดี เอส นะคะ ใครที่อยาก รักษาสุขภาพหรือว่า คืออันนี้ทำเองได้นะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะทำเองก็ ทักมาค่ะ ทักมานะคะ ซี ดี เอส น้ำเก๊กฮวยนะคะ ดื่มเพื่อสุขภาพ ก็มีข่าวตื่นเต้นนะคะ คือในชัวร์ก่อนแชร์เนี่ยเขาก็แนะนำไม่ให้ เรา มีข้อมูลเรื่อง ซี ดี เอส นะคะ ใครที่อยากไปอ่าน ใน คอมเมนต์นะคะ ก็มีหลายคนคอมเมนต์นะคะว่า กินแก้มะเร็ง กินแก้ หรือล้างพิษอะไรเงี้ยเนาะ ได้หรือเปล่า เขาก็ถามกันมานะคะ แต่ว่ามีข้อมูลเยอะมากเลย สำหรับ ที่อเมริกานะคะ ก็มีน้องคนหนึ่งนะคะ ก็อยู่ที่ แอล เอ เนี่ย ก็สั่งจากแอดนุ้ยนะคะ บอกว่า กินแก้ความดันนะคะ แล้วก็ ให้น้องหมากินด้วยนะคะ ก็ช่วยระงับกลิ่นปาก แล้วก็ เหมือนกับว่าเอาฉีด แก้โรคผิวหนังด้วย คือมันมันดีมากเลยนะคะเนี่ย ก็เขาเขาทั้งฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาก็พยายามไม่ให้เราได้ได้ใช้ของดีนะคะ ก็ไปอ่านดูค่ะในในคอมเมนต์นะคะ อยากให้เพื่อนๆได้ ได้ได้ มีโอกาสได้ใช้นะคะ เราไม่จำเป็นจะต้องไปใช้ยาอีกต่อไปนะ อย่างน้องคนนี้เขาก็บอกว่า เออเขากินยามานานค่ะ มันแค่ทุเลานะคะ ตอนนี้เขาหายเขาเรื่องความ มีอาการเป็นโรคความดันเนี่ยเขาหายนะคะ โอเคค่ะ ก็มาติดตาม เรื่อง ข่าวที่ไม่มีใน ข่าวสื่อหลักนะคะ คืออันนี้ช่วงที่ทรัมป์ตอนนี้ทรัมป์ไป ไปรายงานที่ศาลนะคะ ไปรายงานตัวที่ศาลก็เหมือนว่าเขามีข้อหานะคะ ทีนี้คือทุกอย่างที่ทางฝ่ายมืดทำทางฝ่ายแสงก็เหมือนกับไปแก้เคล็ดนะคะ แก้เคล็ดก็คือเหมือนกับว่าย้อนสอนทุกอย่างนะคะ เขามีเครื่องหมายก็คือสามสองสอง ทางฝ่ายแสงเนี่ยก็ ทำคือเหมือนกับว่าโดน คือเขา มีการตั้งข้อหานะคะ แล้วทีนี้ก็วันที่ เดือนที่สามเดือนที่สามนะคะสองพันยี่สิบสามคือเหมือนกับแล้วก็อะไรอะตอนที่เขาไปเนี่ย อันนี้เขาก็บอกว่าน่าจะเป็นตลกตลกนะคะมีลายมือพิมพ์ลายมือเป็นแบบนี้เนาะแต่จริงแล้วทุกอย่างนะเขาทำแก้เคล็ดกันนะคะ คือมันจะย้อนสอนเวทมนต์อะไรต่างๆ ที่ทางฝ่ายมืดเขาทำไว้จะถูกแก้เคล็ดหมดเลย อันนี้นะคะ แล้วก็ในช่วงนี้นะคะมันเป็นช่วงเทศกาลอีสเตอร์ แล้วก็วันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่า Good Friday นะคะ วันศุกร์ ซึ่งจะมีพิธีทางศาสนาที่คนเขาก็จะไปโบสถ์กันนะคะ แล้วก็วันนี้ทางราชการก็ปิดด้วย แล้วก็ตลาดหุ้นก็ปิดนะคะ รู้สึกว่าปิดกันหลายที่เลยแอนนุ้ยเลยคิดว่านะคะ ช่วงนี้แหละทางฝ่ายแสงเนี่ยน่าจะปฏิบัติการอยู่นะคะทำงานคือมันจะปิดวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็คือ สาม วันนะคะทีนี้ช่วงที่มันจะล้มได้ก็คือเขาต้องเตรียมก็คือทางฝ่ายแสงเนี่ยทางฝ่ายมืดนะคะจะจะใช้ระบบเงิน ซี บี ดี ซี ก็คือ Central Bank Digital Currency นะคะ อันนี้แหละค่ะเพื่อที่จะเตรียมให้มันล้มละลายตอนที่เขานำ Digital Currency มามาใช้นะคะ We get to watch the collapse uh, of the financial system นะคะ Hope you all prepared ก็คือเราจะได้เห็นระบบล้มตอนที่เขาใช้ Digital Currency ก็คือ Central Bank Digital Currency นะคะ ซี บี ดี ซี นั่นเองนะคะ อันนี้แหละค่ะที่เป็นหงส์ดำอะ Black Swan นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเขาก็เหมือนกับว่าออกข่าวนะคะว่าประกาศว่าไอ้ Digital Currency เนี่ย Central Bank Digital Currency นะคะ Government will create a central bank digital currency นะคะ ตรงนี้เลย headline นะคะ ทีนี้ Fed now ก็คือ Fed now นะคะ imminent ก็คือกำลังมานะคะ เขาจะเหมือนกับว่าเขาจะให้คนเห็นจะๆนะคะว่าทางฝ่ายมืดระบบของฝ่ายมืดเนี่ยเป็นระบบที่ไม่ที่ไม่เสถียรโอเคนะคะ ทีนี้พออมีช่วงที่ล้มละลายไปแล้ว เขาก็จะมี คิว เอฟ เอส เข้ามารองรับนะคะ ซึ่งทางฝ่ายแสงเนี่ยเขาก็เตรียมไว้แล้วเนาะ อันนี้ก็ถ้าใครอยากอ่านเพิ่มเติมก็ไปอ่านในใน Facebook ด้วยนะคะ ได้เลยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวจะอ่านไว้ คือคือจะเอาลงในใน YouTube ด้วยเนาะ เพราะว่าใน Facebook มันก็คือมันจะหายไปเลยอะ่ะ ก็ลองคิดดูสิพวกเขาไม่ต้องการให้ทุกอย่างพังทลายคือฝ่ายแสงนะคะ เขาจะพยายามไม่ให้ทุกอย่างพังทลายก็คือเขาต้องเตรียมระบบไว้แล้ว พวกเขาไม่ต้องการให้ประชาชน ลำบากในช่วงเปลี่ยนผ่าน มันจะเป็นเพียงระยะสั้นๆ เท่านั้นนะคะ จะไม่แย่กว่านี้ มันจะรวดเร็วเท่าที่พวกเขา สามารถทำได้ อันนี้คือเหตุผล คือคือเหตุผลที่เขาต้องพังเนี่ยก็คือเพราะว่าเงินใหม่เนี่ย จะไม่ให้ ไหลเข้าไปในระบบใหม่ คือมันจะต้องพังไปก่อน เพราะว่าถ้าเงิน คือถ้าถ้าระบบเก่ายังอยู่เนี่ย พวก <coughs> พวกฝ่ายมืดก็ต้องคอร์รัปชันกันอีก อันนั้นนะคะ คือมันต้องพังทลายก่อน ถึงจะสามารถปล่อยเงินกลับมาให้ประชาชนได้ ความเครียด ทางการเงินจะหายไปอย่างสิ้นเชิง และนั่น จะเป็นเรื่องสำหรับ พวกพวกเราส่วนใหญ่ที่จะไม่คุ้นเคยนะคะ เพราะว่าทั้งชีวิตเนี่ยเราก็ คือห้อมล้อม ล้อมรอบไปด้วยหนี้สินนะทุกอย่างที่เกี่ยวข้องมัน กังวลเรื่องเงินอยู่ตลอดนะคะ ทุกความคิดทุก ทุกวันเนี่ยเชื่อมโยง อยู่กับการเงินไม่ว่าเรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง แต่นั่นจะไม่เป็นเช่นนั้นอีกต่อไป เพราะว่าเราไม่ได้เกิดมาเพื่อลำบาก พวกคาบอลเนี่ยสร้างระบบขึ้นมาเพื่อ ให้ตัวเองร่ำรวย แล้วก็กระหายอำนาจ กดให้มนุษย์อยู่ใต้ความลำบากยากจนนะคะ เตรียมตัวให้พร้อม เพราะความอุดมสมบูรณ์กำลังจะมา ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง มันย้อนไปไม่ได้แล้ว คือในช่วงวันที่ทรัมป์ไปรายงานตัวในศาลเนี่ย เขาบอกว่าเป็นวันที่ ทุกอย่างย้อนกลับไม่ได้นะคะ อันนั้นก็คือแบบ เหมือนเส้นแดงอะ คือย้อนกลับไม่ได้แล้ว พวกเขาไม่สามารถควบคุมเงิน ให้กลับไปในชนชั้นสูงได้อีกต่อไปนะคะ เพราะว่าทุกอย่างถูกถอดออก สิ่งนี้กำลัง จะกลับ จะหวนเอ้ยคือจะกลับมาหาเราแล้วนะคะ ดังนั้นเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับความอุดมสมบูรณ์ที่กำลังมา มีบางคำถามนะคะ เงิน เงินฉันจะจะ คือเงินทั้งหมดที่ในธนาคารของฉันน่ะจะจะสูญเสียหรือเปล่า ขอให้ทำความเข้าใจนะคะ กระบวนการเปลี่ยนผ่านนี้ ระบบธนาคาร กลาง ใกล้จะสิ้นสุดแล้ว แต่ระบบเงินควอนตัมก็ได้เลียนแบบบัญชีในธนาคารของเรา ทั้งหมดในช่วงหลายปีที่ผ่านมา คือทุกอย่างน่ะเขาเขาถูกเลียนแบบเขา รู้สึกว่าเขาบอกว่ามันมันเป็นระบบสองระบบทำงานคู่กันมาตลอดนะคะ เพื่อที่ที่เขาเตรียมตัวนะ คือระบบควอนตัมเนี่ยยอดเงินเมื่อเมื่อเปลี่ยนระบบควอนตัมยอดเงินในธนาคารของคุณก็จะอยู่ที่นั่นนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะคะ หลายคนก็กลัวว่าจะเอาเงินไปไว้ที่ไหนดี คือแอดก็บอกว่าไม่ต้องไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าข้อมูลเนี่ย มันโอเคนะคะ ไม่ต้องกลัวเลย ธนาคาร กลางเป็นบริษัทเอกชน ที่เราให้ยืมเงินและพวกเขาเนี่ยซื้อขายในธนาคารเพื่อสร้างรายได้มากขึ้น ระบบนั้นกำลังจะสิ้นสุดลง ธนาคารจะให้บริการตามวัตถุประสงค์ใหม่ ในอนาคต ก็คือเช่นให้คำแนะนำในเรื่องการเงินและอื่นๆแทนนะคะ ตลาด Forex ก็ยังคงมีการซื้อขาย คือเขาซื้อขายสกุลเงินนะคะ ตลาด Forex แต่ธนาคารในฐานะธุรกิจส่วนตัวเราจะไม่ถือเงิน คือเขาจะไม่ถือเงินของเราอีกต่อไปนะคะ เราจะเป็นธนาคารส่วนตัวของเราเอง ดังนั้นสบายใจได้ไม่ต้องกังวล คุณจะ ไม่สูญเสียเงินของคุณ เหตุผลที่ฉันพูดเกี่ยวกับการรักษาเงินสดไว้ส่วนหนึ่ง เพราะว่ามันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านนะคะ ธนาคารอาจจะปิดอะไรเงี้ยเนาะ แต่จริงๆคิดว่าไม่ใช่นะคะ คือถ้าเขาปิดเขาก็ต้องปิดตอนนี้แหละค่ะ ตอน ช่วง มี holiday สามวันอย่างเงี้ย วันศุกร์ วันเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยเนาะ คือเหมือนกับว่าเคยได้ยินมาว่าทุกอย่างจะแบบเดิน เปลี่ยนผ่านอย่างแบบ อย่างแบบ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ลื่นไหลอะ พวกเขาไม่แน่ใจว่าจะ อยู่นานแค่ไหน อาจจะเป็น สองสาม วัน หรือว่าอาจจะใช้เวลาหนึ่งสัปดาห์ ก็คือเขาก็บอกว่าให้แนะนำให้ให้เรามีอาหารแล้วก็น้ำอะไรเงี้ยเนาะ ทุกอย่างพังทลายลง ดังนั้นตลาดหุ้นจึงต้องดิ่งลงก่อน แล้วก็มี คิว เอฟ เอส ใหม่ เริ่มต้นใหม่นะคะ คือ ก็ก็ต้องรอดูนะคะ ช่วงหลังจากที่เขาแนะนำ คือเขาเสนอใช้ ซี บี ดี ซี ก่อนเนาะ และด้วยการนัดหมายเพื่อ ที่ไปเป็นศูนย์ไถ่ถอน ซึ่งจะทำให้ ก็คือเหมือนกับว่าเออเราเราจะต้องไปแนะนำตัว พอหลังจากที่มี คิว เอฟ เอส ออกมาเราจะต้องไปแนะนำแสดงตนว่าเราคือใครอะไรเงี้ยเนาะพิสูจน์ว่าคุณคือใครอะไรเงี้ยนะ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ คิว เอฟ เอส เนี่ยก็มีโทรศัพท์ควอนตัมด้วยนะคะ คือมันคล้ายๆควอนมีโทรศัพท์แล้วก็คือโทรศัพท์เนี่ยเป็นของ Tesla นั่นคือสิ่งที่ เหมือนคือ Tesla กับโทรศัพท์เนี่ยเป็นเหมือนสะพานเชื่อม โทรศัพท์บล็อกเชน ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะตรงตรงนี้ก็อาจจะใช้เป็น ภาษาทับศัพท์ก็ได้ นอกจากโทรศัพท์ควอนตัม เป็นบล็อกเชนแล้วโทรศัพท์ทั้งหมด ก็ยังเป็นบล็อกเชน คืออ่าคือจะไม่มีสแกมเมอร์ ในโทรศัพท์เนี่ยจะไม่มีสแกมเมอร์อีกต่อไปนะคะตอนนี้นะคะโทรศัพท์ โอ้โหโทรศัพท์ที่ที่แอดไม่มีนะคะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยไม่เคยมีโทรศัพท์นะคะเพิ่งจะมีโทรศัพท์เมื่อปีที่แล้วนี่เอง แล้วก็ มีแต่คนโทรมาสแกมเมอร์นะคะ โทรมาแล้วไม่ ตอบไปคือรับโทรศัพท์แล้วไม่มีใครตอบเนาะ โทรศัพท์ควอนตัมเนี่ย น่าทึ่งมาก คือ คือจะมีอะไรอะมี Wi-Fi ซึ่งเราจะไม่ต้องเราก็ต้องไม่ต้องซื้อโทรศัพท์ก็คือไม่ต้องซื้อ Wi-Fi อีกต่อไปอ่ะ คือมันจะเป็นฟรีอ่ะ เขาบอกว่าอย่างนั้นนะคะดังนั้นไม่ต้องกังวลเลยว่ายอดเงินของคุณในธนาคารของคุณจะ คือจะมีเท่าไหร่อะไรเงี้ยเนาะเพราะว่ารู้สึกว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่มีเงินเขาก็ต้องให้เรานั่นแหละ รู้สึกว่าเป็นแบบนั้นนะคะ คิว เอฟ เอส เข้ามาคุณจะสามารถ เข้าถึงเงินแล้วก็เข้าถึงความอุดมสมบูรณ์ยิ่งกว่าเดิม นะคะโอเคค่ะก็นี้ก็ดีมากนะคะโอเคก็อันนี้ก็สั่งจองหมวกนะคะแล้วก็ รักษาสุขภาพโดยกิน ซี บี เอส ซี ดี เอส นะคะคือวันนี้นะคะอยากอยากให้ทุกคนมาดูนะคะว่าเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเกิดเข้าไปดูราคา ทอง ราคาเงินนะคะ silver เนี่ยมันจะเป็นแบบ เป็นกราฟจึกจักจึกจักอะไรเงี้ยเนาะแต่วันนี้นะวูดไปเลย นี่ทองก็เป็นอย่างนี้นะคะ สองพัน ขึ้นเป็น สองพันแปดร้อย นะคะเมื่อ เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ก็ขึ้นมาประมาณ สองร้อยน่ะ เหมือนกับว่าขึ้นมาถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ หกพัน กว่านะคะ นี่นะคะวันนี้วันศุกร์เรียกว่า Good Friday นะคะเป็นเทศกาล อีสเตอร์เพราะว่าพรุ่งนี้ก็วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์เนี่ยเป็น Easter Sunday เนาะเขาก็จะไปโบสถ์กันนะคะ อันนี้คือเทศกาลอีสเตอร์นะคะ คิดว่าทางฝ่ายแสงเนี่ยต้องทำงานไม่มีหยุดเลยทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ก็โอเคนะคะ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะ แล้วก็ขอให้มีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ